ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของอาความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเขาแบ่งในเรื่องของความเสี่ยงออกเป็น สาม ระดับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า มากแค่ไหนนะครับ และถ้าเข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ สำหรับความเสี่ยงของการป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาแบ่งเป็น สาม ระดับด้วยกันนะครับก็คือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง หมายถึงผู้ใกล้ชิดผู้ป่วย และมักเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับผู้ติดโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ต่อมาผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำก็คือผู้ใกล้ชิดผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ และผู้ที่ไม่มีความเสี่ยงก็คือผู้ใกล้ชิดผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเข้าข่ายว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิดเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ สำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้เข้ารับการกักกันโรคและตรวจหาเชื้อจากทางห้องปฏิบัติการนะครับ ถ้าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำให้สังเกตอาการตัวเอง สิบสี่ วัน หลีกเลี่ยงไปในที่ชุมชน ให้เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ แยกสำรับอาหารส่วนผู้ที่ไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องกักตัวและไม่ต้องตรวจหาเชื้อทางห้องปฏิบัติการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของเรานะครับในการที่จะติดโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาแบ่งเป็น สาม ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดในครอบครัวนะครับ หรือต่อมาเนี่ยเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่ำก็คือผู้ที่ใกล้ชิดผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และผู้ที่ไม่มีความเสี่ยงก็คือผู้ใกล้ชิดผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนั่นเองนะครับครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ